สวัสดีครับ ผมต่างจาก tryplus วันนี้จะมารีวิวกล้องของ Samsung Galaxy A53 ในภาพนิ่งและวิดีโอ กล้องหน้าของ Samsung Galaxy A53 มีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ใช้เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL GM2 มีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน2นิ้ว กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดที่ 4K 30 เฟรม กล้องหลังของ Samsung Galaxy A53 มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ตัว ตัวแรกเป็นกล้องหลักมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 มีกันสั่น OIS ใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL GW1 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 1.72 นิ้ว กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide มีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เป็นระบบแบบ Fix Focus ไม่สามารถ auto focus ได้ กล้องตัวที่ 3 เป็นกล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้องตัวที่ 4 เป็นกล้องจับความลึก Depth Sensor ขนาดความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ตอนนี้อัดวิดีโอด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A53 ในความละเอียด 4K 30 เฟรม per sec นะครับ ตอนนี้จะดูซิว่าการใช้กล้องหน้าของ Samsung Galaxy A53 เนี่ยในความละเอียด 4K มันเก็บความคมชัดรายละเอียดของสีนะครับ ความคมได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงการทำกันสั่นของตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับของซอฟต์แวร์ใน Samsung Galaxy A53 ที่ใช้ชิปประมวลผลเป็น Exynos 1280 นะครับ ดูซิว่าการกันสั่นในกล้องหน้าความละเอียด 4K เนี่ยมันทำได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่ได้ยืดแขนสุดมือนะครับ เป็นการงอแขนอยู่นะครับจับมือถือผ่านขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็เดินถือถ่ายเป็นแบบ vlog ดูซิว่ามันสามารถทำกันสั่นในวิดีโอกล้องหน้าในความละเอียด 4K ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เสียงที่พูดอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนของตัวโทรศัพท์ Samsung Galaxy A53 เลยนะครับเดินนะครับ ย้อนแสงตามแสงบ้างนะครับ ดูซิว่ามันปรับแสงได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นความละเอียด 4K ของกล้องหน้า ตอนนี้ใช้กล้องหน้าของ Samsung Galaxy A53 ในการบันทึกนะครับ เปลี่ยนความละเอียดจาก 4K 30 เฟรมเป็น Full HD 30 เฟรมนะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้มันมีความคมชัดมากน้อยแตกต่างจากตอนเป็น 4K หรือเปล่า แล้วก็แสงสีในการบันทึกนะครับ มันต่างจากตอนเป็น 4K มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างไปก็คือเฟรมภาพนะครับ เมื่อเวลาเราใช้ Full HD 30 เฟรมเนี่ย ตัวภาพของการถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะโดน crop มานะครับ เล็กน้อยนะครับ เพื่อเอามาทำกันสั่นนั่นเองนะครับ เป็นกันสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่ง มันจะ crop มาให้เราเลยนะครับ ถึงแม้เราจะยืดแขนเท่าเดิมก็ตามนะครับ อันนี้ผมยืดแขนเท่าเดิมเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวด้านบนมันหายไปนะครับ กับตัวด้านล่างมันหายไปมันเป็นการ crop มาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นการชดเชยกับการทำกันสั่นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการกันสั่นของ กล้องหน้านะครับ ในความละเอียด Full HD 30 เฟรมนะครับ ใช้กล้องหลังของ Samsung Galaxy A53 ในการบันทึกวิดีโอนะครับ ด้วยความละเอียด 4K 30 เฟรมนะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้จากกล้องหลังเนี่ย มันดีแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินไปมาเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้มันกว้างหรือมันแคบมากน้อยแค่ไหนเมื่อลองใช้กล้องหลังในการถ่าย vlog ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังถือผ่านตัวขาตั้งกล้องของ สมาร์ทโฟนอยู่นะครับ แล้วก็จะเดินยังคงเดินเป็นปกตินะครับ ไม่ได้ เดินเร็วอะไรมากมายนะครับ จะเดินวนไปวนมานะครับ แล้วก็ให้ดูว่าภาพที่ได้เนี่ย มันสามารถเก็บแสงสีนะครับ หรือการ auto focus ได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีอาการวืดวาดของ เจ้าเซ็นเซอร์หลักของ Samsung Galaxy A53 ด้วยนะ เพราะว่า Samsung Galaxy A53 เนี่ยมันจะใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL GW1 นะครับ ซึ่งมันมีความละเอียด 64 ล้านก็จริงนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์มันอยู่ที่1ส่วน 1.72 นิ้วนะครับ มัน ไม่ได้เซ็นเซอร์ที่นิยมอะไรมากนะ แล้วก็ ทำให้การโฟกัสมันอาจจะช้าไปบ้างนิดนึง white balance อาจจะมีการเพี้ยนอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายจาก กล้องหลังของ Samsung Galaxy A53 ในความละเอียด 4K เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปดูเป็น Full HD 30 เฟรมดูบ้างนะครับว่ามัน crop มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เปลี่ยนความละเอียดจาก 4K 30 เฟรมเป็น Full HD 30 เฟรมในกล้องหลังแล้วนะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้นะครับ มัน crop ลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเทียบกับตอนเป็น 4K 30 เฟรมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ยังถือ ระยะแขนเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ ยืดจนสุดมือนะครับ อันนี้ ระยะเป็นปกติเพื่อไม่ให้มันเกิดอาการ ล้าของแขนนะครับ เวลาเดินถ่าย vlog นานๆนั่นเองนะครับ การเดินของผมก็ยังเป็นเดินแบบปกติทั่วๆไป นะครับ ไม่ได้เดินเร็วหรือเดิน กระแทกน้ำหนักนะครับ ก็จะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ ดูซิว่าตอนเป็น Full HD กับตอนเป็น 4K เนี่ย ภาพที่ได้มันคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็แสงสีการทำ HDR อย่างเงี้ย เวลาถ่ายย้อนแสงหรือถ่ายตามแสงการเบลอนะครับ มัน อันไหนมันดีกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เทียบกับการกันสั่นด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Full HD 30 เฟรมของ Samsung Galaxy A53 ตอนนี้ใช้เลนส์ Ultra Wide นะครับของ Samsung Galaxy A53 ในการบันทึกวิดีโอความละเอียด 4K 30 เฟรมนะครับ ดูซิว่า เลนส์ Ultra Wide เนี่ยมัน มีความละเอียดความคมชัดในวิดีโอ 4K มากน้อยแค่ไหนนะครับ เลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันมีความละเอียดแค่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ และก็ ไม่ได้เป็น auto focus ด้วย มันเป็น fix focus นะครับ ระยะมันก็จะเลยชัดลึกไปทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่ได้มีการโฟกัสที่ใบหน้าสักเท่าไหร่นะครับ ให้เราดูซิว่าตอนนี้เป็น 4K 30 เฟรมนะครับ แล้วก็เดินถ่าย vlog แบบนี้ มันสามารถทำการกันสั่นได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Full HD ดูบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นความละเอียดของ Full HD 30 เฟรมในเลนส์ Ultra Wide แล้วนะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้มันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเทียบกับ 4K นะครับ แล้วก็การกันสั่นด้วยนะ มันมีการ crop ภาพหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอากล้องนะครับ เข้ามาหน้าตัวเองแล้วก็จอเนี่ยออกไปข้างนอกก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ต้องมา recheck อีกทีหนึ่งตอนถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าภาพมัน crop หรือเปล่านะครับแต่ก็นะถ้าเป็น Full HD น่าจะ crop ทุก เลนส์นะครับทุกระยะนะครับ คิดว่านะเพราะว่ามันต้องทำการกันสั่นในตัว ความละเอียด Full HD นะครับ แต่ถ้าเป็น 4K มันจะไม่ทำกันสั่นนั่นเองนะครับ คิดว่านะ ก็จะ ประมาณนี้ในเลนส์ Ultra Wide ของ Samsung Galaxy A53 ทีนี้เราจะมาลองการถ่ายวิดีโอแบบการสลับกล้องหน้าหลังไปมาดูซิว่า Samsung Galaxy A53 เนี่ยมันสลับกล้องหน้าหลังแล้ว มันจะมีการสะดุดในการสลับกล้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ความละเอียดหรือความคมชัดที่ได้มันจะดีกว่าตอนเราใช้ เลนส์เดียวหรือกล้องตัวเดียวในการถ่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองสลับไปเป็นกล้องหลังดูนะครับ ตอนนี้ใช้กล้องหน้าของ Samsung Galaxy A53 ในการถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ด้วยความละเอียด 4K นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสลับไปเป็นกล้องหลังของ Samsung Galaxy A53 นะนี่เลนส์ wide นะครับ เลนส์ wide เลนส์ 1x นะในการถ่าย นะครับดูภาพแสงสีเสียง ที่ได้นะครับในความละเอียด 4K จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Ultra Wide นะครับ นี่เป็น Ultra Wide ความละเอียด 4K ของ Samsung Galaxy A53 นะครับ ภาพที่ได้ก็จะกว้างประมาณนี้ ในสเปคมันบอกกว้างประมาณ 123 องศานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้ว A53 เนี่ยมันสามารถเลนส์ telephoto คูณ 2 ได้นะครับ ด้วยการเป็น digital zoom นะครับ หรือเป็นการ crop เข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เราจะลองเลื่อนดูซิว่า มันจะซูมได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นการซูมดิจิตอลสูงสุดที่ ความละเอียด 10 เท่านะครับความละเอียด 10 เท่า เป็นการซูม 10 เท่าความละเอียด 4K นะครับนะภาพที่ได้จะประมาณนี้อาจจะเป็นวุ้นๆหน่อย เพราะมันเป็นการ crop เข้าไปนั่นเองนะครับ ทีนี้กลับมาที่ 1x แล้วก็กลับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับของ Samsung Galaxy A53 ในการถ่ายความละเอียด 4K สลับไปมานั่นเองทีนี้เดี๋ยวลองไปเป็น Full HD ดูบ้างนะครับว่ามันจะคมชัดแบบนี้หรือเปล่า ทีนี้เป็นความละเอียด Full HD ดูนะครับว่าภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงอันนี้เอากล้องหน้าไปก่อนนะเป็น Full HD 30 เฟรมนะครับ แล้วก็จะสลับเป็น กล้องหลังในความละเอียด Full HD นะครับภาพที่ได้ จะประมาณนี้ ถ้าดูจาก ด้วยตาเปล่าผ่านตัวหน้าจอเนี่ยภาพที่ได้มันจะมีอาการ crop ลงไปเล็กน้อยนะครับมันจะภาพมันจะไม่ค่อยคมนะครับ แต่ว่า แลกมาด้วยภาพมันจะดูเหมือนว่ามันจะนิ่งขึ้นนะครับในการทำการกันสั่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น wide 12 ล้านพิกเซลนะ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเก็บไฮไลท์ไม่อยู่นะครับ ถ้าเทียบ จากตอนเป็น 4K นะเหมือนกับว่าตอน 4K ในการถ่ายแบบเนี้ยตัวไฮไลท์ของ ต้นไม้แถวนี้มันจะเก็บได้ดีกว่านะครับ พอเป็น Full HD มันเก็บไม่ดีแล้วก็รายละเอียดมันจะหายไปนะครับทีนี้เป็น digital zoom นะครับ หรือซูมไป 2 เท่านะครับ2x ดูซิว่า มันดีกว่าตอนเป็น 4K ไหม หรือว่าจะแย่กว่า ทีนี้ซูมไปเป็น digital zoom 10 เท่า ปุ๊บนะตอนนี้เป็น digital zoom 10 เท่าในความละเอียด Full HD นะครับภาพที่ได้ จะวุ้นๆกว่าเดิมนะ คิดว่าทีนี้ปรับเป็น 1x แล้วก็ปรับเป็น HD หน้ากล้องหน้าเหมือนเดิมนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับในการสลับเลนส์ไปมานะครับ ระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังในความละเอียด Full HD 30 เฟรมแล้วก็ 4K 30 เฟรมนั่นเอง ตอนนี้บันทึกวิดีโอด้วย Steady Mode ของ Samsung Galaxy A53 นะครับ Steady Mode ของ Samsung Galaxy A53 เนี่ยมันจะบันทึกได้เพียงแค่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมเท่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนไปความละเอียดอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็เลนส์ที่มันจะใช้ในการบันทึกเนี่ยจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ จะไม่ใช่เลนส์ Wide แต่อย่างใดนะครับ มันจะทำการ crop ภาพมานะครับ เพื่อจะทำให้การกันสั่นเนี่ยมันนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาเราใช้ Steady Mode เนี่ยในเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันก็จะทำให้สูญเสียความคมชัดของภาพไปอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเราก็จะแลกมาด้วยภาพที่มันนิ่งขึ้นนะครับ นิ่งกว่าตอนใช้ การกันสั่นแบบธรรมดาทั่วๆไปนั่นเองนะครับ แต่ว่า ใครที่จะใช้ Steady Mode ในกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าไม่สามารถใช้งานได้นะ เพราะว่า Steady Mode เนี่ยมันใช้ได้แต่เพียงกล้องหลังเพียงเท่านั้นนะครับ กล้องหน้ายังไม่สามารถทำได้นะครับ ต่อให้เป็นรุ่น Samsung Galaxy S22 ก็ตามนะ ก็ยังไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับใน Steady Mode ของกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นการบันทึก Steady Mode ของ Samsung Galaxy A53 ตอนนี้ถ่ายวิดีโอนะครับด้วยความละเอียด 4K นะครับลอง test วิดีโอในโหมดตอนกลางคืนดูซิว่ามันสามารถเก็บรายละเอียดแสงสีได้ดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เป็นกล้องหน้าความละเอียด 4K นะ ถือถ่ายแบบปกติเลยเหมือนถือ vlog เดี๋ยวจะสลับไปมาดูซิว่ากล้องหน้ากล้องหลังมัน สามารถ เก็บ รายละเอียด ในตอนกลางคืนได้ดีแค่ไหนนะ ตอนนี้ อยู่แถวริมโขงอาจจะมีไฟจากถนนนะครับ อาจจะสว่างอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะ เดินออกไปที่มันมืดกว่านี้หน่อยนึง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง ตอนนี้เปลี่ยนเป็น กล้องหลังแล้วนะครับ ในความละเอียด 4K นะครับ ตอนนี้เดินออกมาจากห่างเสาไฟอยู่พอสมควรนะครับ ดูซิว่ามันเก็บ รายละเอียดของภาพได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นความละเอียดแบบ 4K นะครับ ตอนนี้เป็นเลนส์หลักอยู่นะ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเป็นเลนส์ ultra wide ดูบ้าง ตอนนี้เป็นเลนส์ ultra wide ใน กล้องหลังความละเอียด 4K นะครับ ดูซิว่า ภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับ แสงนะครับความละเอียดมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืนนะครับใน Samsung Galaxy A53 ทีนี้เปลี่ยนความละเอียดจาก 4K เป็น Full HD 30 เฟรมดูบ้างนะครับ ในการถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืนดูซิว่ามันมีวุ้นหรือ noise มากน้อยแค่ไหนนะครับ พร้อมกับการกันสั่นมันเป็นภาพซ้อนเยอะมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ระยะการถือก็เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะเดินสลับไปมานะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ อาจจะมีแสงอยู่บ้างนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะเดี๋ยวสลับไปเป็นกล้องหลัง ตอนนี้เป็นกล้องหลังของ Samsung Galaxy A53 ความละเอียด Full HD 30 เฟรมนะครับ ดูซิว่า ภาพที่ได้นะครับ มันมี noise มากน้อยแค่ไหน การเก็บ แสงนะครับ ความละเอียดความคมชัด มันดีแค่ไหนนะครับอันนี้ ในเลนส์หลักนะ คราวนี้เปลี่ยนเป็น Ultra Wide ใน Full HD 30 เฟรมนะครับ ดูซิว่ามัน คมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในเลนส์ Ultra Wide ใน ความละเอียด Full HD น่าจะมีอาการ drop ไปบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้เดินถือถ่ายแบบปกติเลยไม่ได้ เดินเร็วหรือเดินแรงอะไรอย่างไรครับเป็นการถือถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความละเอียดของ Full HD 30 เฟรมในตอนกลางคืน
ในส่วนของโหมดของการถ่ายภาพของ Samsung Galaxy A53 นะครับ เมื่อเรา เข้ามาในกล้องนะครับ เราจะสามารถถ่ายภาพนะครับด้วยการเปลี่ยนเลนส์ได้ทั้งหมด 3 ระยะด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเลนส์ 1x ที่มาจากเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล 0.5x ที่มาจากเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์ 2x ที่มาจาก digital zoom โดยการ crop เซนเซอร์จากเซนเซอร์หลักมาใช้งานนั่นเอง ในการถ่ายย้อนแสงของ Samsung Galaxy A53 ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวในการปรับ HDR นะครับในมือถือ rate ราคาหมื่นกลางๆ แบบนี้สามารถทำภาพ HDR ออกมาได้ ถือว่าสมราคาพอสมควร ในโหมด Portrait นะครับเราสามารถเลือกความเข้มหรือความเบลอของฉากหลังนะครับ ตั้งแต่ระดับ 0 จนถึงระดับ 7 ได้นะครับ ตามความพอใจของเรานะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ในส่วนของการถ่าย Portrait ในกล้องหลังเราไม่สามารถเปลี่ยนระยะเลนส์ไปใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่าย Portrait ได้นะครับ มันจะ fix ให้เราใช้เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลในการถ่าย Portrait เลยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในโหมดกลางคืนเราสามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้จากเลนส์ทั้งหมด 3 ระยะด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น 1x 0.5x หรือว่า 2x ก็ตาม โหมด macro จะเป็นการใช้เลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล f 2.4 ในการถ่ายภาพ macro แต่จะต้องขยับโทรศัพท์มือถือของเราให้เข้าใกล้วัตถุ โดยมีระยะห่างประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ ถึงจะสามารถถ่ายภาพได้คมชัด และการถ่าย macro นี้จะต้องใช้แสงมากพอสมควร ถึงจะทำให้ภาพออกมานั้นดูดีและสวยงาม สรุปการใช้งานของกล้อง Samsung Galaxy A53 ในการถ่ายภาพตอนกลางวันถือว่าทำได้ดีไม่มีปัญหา สามารถถ่ายย้อนแสงได้สบายทำ HDR ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะย้อนแสงหรือสว่างจนเกินไปนะครับ แต่พอตกเย็นอาจจะต้องใช้ความนิ่งในการเข้ามาช่วยในการถ่ายภาพ เพราะ A53 เมื่อเจอในที่แสงน้อยมักจะเปลี่ยนโหมดในการถ่ายภาพเป็นโหมดกลางคืนโดยทันที ในส่วนของงานวิดีโอของ A53 สามารถถ่ายความละเอียดได้ 4K ในกล้องหน้าและกล้องหลัง ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ แต่การถ่าย 4K ในกล้องหน้ากล้องหลัง อาจจะทำให้การกันสั่นนั้นดู drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเมื่อถ้าเทียบกับการถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียด Full HD 30 เฟรม ในส่วนตอนกลางคืนนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้ในการบันทึกวิดีโอให้ใช้ในวิดีโอ 4K เพียงเท่านั้น Full HD 30 เฟรมอาจจะไม่เหมาะสมต่อการถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืน เพราะอาจจะทำให้ภาพเกิดการเป็นวุ้นหรือภาพไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกการใช้งานให้มันเหมาะสมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปการใช้งานของ Samsung Galaxy A53